ตอนนี้เนี่ยคนใช้ชีวิตปกติมากๆนะครับ เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของการเดินทางทำงานทุกอย่างชีวิตทุกอย่างปกติหมดไม่มีคนยังเดินออกมาเดินเล่นบนถนนปกติไปทำงานผมก็ยังเรียนอยู่ปกติ ไม่ได้มีการสั่งให้หยุดเรียนอะไร
หลังการบุกรุกยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รัสเซียถูกกดดันอย่างหนักด้วยมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจ ที่อาจทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า มาตรการเหล่านี้มีผลกระทบต่อผู้คนในรัสเซียมากน้อยเพียงใด เตชิตนิตนรา นักศึกษาปริญญาโทในกรุงมอสโก เปิดเผยกับ VOA Thai ว่า แม้ภาพการดำเนินชีวิตโดยทั่วไปจะยังดูเป็นปกติ แต่ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ได้รับผลกระทบมากบ้างน้อยบ้าง
คือคนรัสเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างที่จะดีหรือในขณะเดียวกันก็คืออาจจะพยายามที่จะ ignore ข่าวสารตรงนั้นเพื่อไม่ให้กระทบกับชีวิตประจำวันมากเกินไป แต่ว่าถ้าเราพูดในมุมมองของคนทำงานก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะโดน lay off ออกมาเนื่องด้วยจากสถานการณ์ sanction จากทางฝั่งยุโรปที่เขา lay off ในอย่างเช่นบริษัท IKEA McDonald's หรือบริษัทอื่นๆเราอาจจะมองไม่ได้เห็นใน สังคมทั่วไปบนท้องถนน แต่ถ้าเราไปคุยกับคนเชิงลึกเนี่ยเขาก็ประสบปัญหาในเรื่องของการโดนไล่ออกจากงาน
แต่ชิดเล่าว่าปัญหาหนึ่งที่รัสเซียกำลังเผชิญ คือกลไกระบบการเงินที่ผูกอยู่กับชาติตะวันตก เช่นระบบการชำระเงินระหว่างประเทศหรือ SWIFT หรือการที่ผู้คนไม่สามารถใช้บัตรเครดิตของ Visa หรือ Mastercard ได้ ตัวเขาเองนั้นก็ต้องแก้ปัญหาในส่วนนี้ด้วยการทำธุรกรรมบางส่วนด้วยคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิทัล นอกจากนี้นักศึกษาไทยวัย 24 ปียังเล่าว่า กลุ่มคนไทยในรัสเซียก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจเช่นกัน โดยเฉพาะพนักงานร้านนวดและพนักงานในครัว เพราะจะไม่สามารถรับค่าจ้างเป็นเงินดอลลาร์ได้อีกต่อไป แต่ต้องรับค่าจ้างเป็นสกุลเงินรูเบิลของรัสเซีย ที่อ่อนค่าลงไปเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ ในฐานะนักศึกษาด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เตชิตได้แลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็นอันหลากหลายของเพื่อนร่วมชั้นเรียน ต่อสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครน
เพื่อนชาวต่างชาติที่มาเรียนที่รัสเซียเนี่ยโดยเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะ concern ในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนในเรื่องของ สถานการณ์ที่อาจจะออกมาในสื่อ ในมุมมองที่อาจจะดูรัสเซียไปในภาพลบ ก็จะ มีข่าวสองส่วนในส่วนตรงนี้ แต่ก็จะมีส่วน ของคนที่เป็น pro Russian ที่ support Russian 100%
И лучшим подтверждением тому является то,
ห รือเข้าใจมุมมอง background หรืออดีตการที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมมันเป็น dynamic ให้ประธานาธิบดีปูตินเขาตัดสินใจลงไปแบบนั้น
ผู้ที่เห็นด้วยกับการตัดสิน ใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
Российские солдаты и офицеры действуют
มองว่าที่ผ่านมารัสเซีย
мужественно, как настоящие герои.
ได้รับ แรงกดดันจากชาติตะวันตก แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีผู้ออกมาประท้วงการทำสงครามในยูเครน ตามเมืองใหญ่ในรัสเซียอย่างกรุงมอสโกและนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และถูกจับกุมตัวไปหลายร้อยคน
และถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่ผลโหวตเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกับมอสโกเนี่ย มีหลายส่วนที่ไม่ได้เลือก ประธานาธิบดีปูติน ฉะนั้นเนี่ย wave ของการที่จะเกิดการต่อต้านเนี่ยด้วยตัวของท่านประธานาธิบดีเองแล้วเนี่ย รวมถึงสถานการณ์ที่ยิ่งเกิดขึ้นเนี่ยมันยิ่ง accelerate ผู้ชุมนุมขึ้น การใช้ force enforcement ของที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะโผงผางถ้าเราพูดตามตรง ก็มีการใช้กำลังบ้างทั้งในส่วนของผู้ชุมนุมเอง แล้วก็ทั้งในส่วนของผู้บังคับกฎหมาย เราก็เห็นอยู่ทั้งสองฝ่าย ตำรวจถูกวางคำสั่งมาให้ทำแบบนี้ เขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขา ผมว่าคล้ายๆเคสของเมืองไทย
ท่ามกลางสงครามจริงที่เกิดขึ้นในยูเครน ก็ได้เกิดสงครามข่าวสาร ระหว่างรัสเซียและประเทศตะวันตกควบคู่กันไป โดยมีการปิดพื้นที่และการเข้าถึงข่าวสารข้อมูลบางส่วนของกันและกัน เช่นการที่รัสเซียปิดกั้นการเข้าถึง Facebook และ Instagram ในขณะที่ YouTube ก็ปิดกั้นไม่ให้ผู้ใช้ทั่วโลก เข้าถึงช่องทาง YouTube ของสื่อทางการของรัสเซีย เตชิตซึ่งอาศัยอยู่ในรัสเซียมาเกือบ 6 ปี เลือกใช้ VPN หรือเครือข่ายส่วนตัวเสมือน ในการเข้าถึงข้อมูลของทั้งสองฝ่าย รวมไปถึงการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่ยังไม่ถูกปิดกั้น เช่น Telegram
ตอนนี้ bias มีทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของฝั่งตะวันตกหรือฝั่งของรัสเซียเองก็ตามแต่ ตอนนี้เนี่ยข่าวสารไปเร็วมาก และผมเป็นห่วง เรื่องของการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กช่วงแรกมาก เพราะว่า ช่วงแรกที่เกิดสงครามตรงนี้เรื่องของ crisis ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย ในการแชร์ข่าวสารกันอย่างรวดเร็วมากยังไม่ได้มีการคิดไตร่ตรองอะไรก่อนที่จะแชร์เข้าไป บางคนก็รู้ fact history ภายหลัง หรือบางคนก็ไม่รู้ บางคนก็จะมองแค่ว่าเรื่องของ ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ว่ามันมีการใช้ความรุนแรงนะ เราก็เลยประณามประเทศนั้นประเทศนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี fact behind
สงครามในยูเครนดำเนินมาเป็นเวลา 4 สัปดาห์แล้ว นอกจากจะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ยังทำให้ชาวยูเครนเกือบ 3,500,000 คนต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ นอกจากความสูญเสีย เตชิตยังมองว่าความเลวร้ายอีกอย่างหนึ่ง คือการใช้วาจาเพื่อสร้างความเกลียดชัง หรือ hate speech ต่อทั้งคนรัสเซียและยูเครน ทั้งที่เขามองว่าภาคประชาชนของทั้งสองประเทศนั้น รักใคร่กลมเกลียวกันมาก และแม้การที่รัสเซียบุกรุกยูเครนจะทำให้เกิดการคว่ำบาตรรัสเซียจากหลากหลายวงการ และทำให้รัสเซียมีภาพลักษณ์เป็นลบในสายตาของหลายประเทศ แต่เตชิตกลับมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ น่าจะทำให้ผู้คนต้องการเข้าใจการเมืองและบริบทของรัสเซียมากขึ้น และน่าจะมีส่วนทำให้มีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนต่อที่รัสเซีย เช่นเดียวกับตน วสมนอุจรินและวรังคณาชมชื่น Voice of America รายงานจากกรุงวอชิงตัน